สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็มานั่งทานอาหารอยู่ที่โรงแรมอันหรูหรา ก็คือตอนนี้โรงแรมยังเปิดไม่ได้ ดังนั้นเนี่ยทาง แอล เค เขาก็เลยปรับกลยุทธ์เป็นการขายข้าวแกงราคาประหยัดนู่นค่ะ
แม่จับจับถุงผิดหรือเปล่า ชุดเดียวจ้า
น่ากินจัง
หมดแล้ว
ครัวซองนี่ขายไงนะคะ
ตัวละสามสิบห้าค่ะสามตัวร้อยตัวเล็กสามตัวห้าสิบเจ็ดตัวร้อย
ตัวเล็กอันนี้เหรอคะ
ตัวเล็กด้านบนค่ะ
อันนี้คือตัวเล็กก็คืออันนี้เหมือนกัน
ค่ะแต่อันนี้สามตัวร้อย
อ่าฮะ
แต่ทำเหมือนกันค่ะแค่ตัวเล็กกับตัวใหญ่อันนี้ก็สามตัวร้อยเหมือนกันค่ะชิ้นละสามสิบห้าอันนี้จะมีอัลมอนด์ด้านบนค่ะอันนี้จะเคลือบหวานๆหน่อยนึง
อันนี้อัน อ๋อ แต่อันนี้มันปกติ
อันนี้ ใช่ค่ะ
อืมแล้วแล้วขนมอันนี้คะ
ขนมอันนี้ชิ้นละยี่สิบห้าบาทค่ะค่าไส้ขนมปังห้าสิบค่ะ
มีมัน ขนมปังนี่ทำใหม่ๆทุกวันเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วไอ้แล้วพวกแยมพวกนี้เอาไว้แถมอะไรคะ
กับเป็น
ครัวซองค่ะถ้าซื้อครัวซองหนึ่งร้อยบาท
ดิฟ ดิฟครัวซองอะค่ะสาม
เป็นที่ของครัว
ค่ะจะแถมฟรี
ชิ้นแถมฟรีหนึ่ง
ซอง ในตู้นี้มี
ขนมปังก็น่าทานนะคะ
เอ่อมีชีส
ชีสเค้กค่ะ
ชีสเค้กสามห้าช็อกโกแลตยี่ห้าเค้กส้มยี่ห้า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีอะไรอีกคะ
คัสตาร์ดคาราเมลค่ะสามสิบห้านุ่มๆค่ะบราวนี่ชีสเค้กก็สามสิบห้าค่ะ
อืมค่ะปุยฝ้ายร้อยหนึ่ง
ค่ะ
ทอฟฟี่เค้ก
คอฟฟี่เค้กอร่อยค่ะ
แล้วก็เค้กกล้วยหอม
ค่ะใช่ค่ะเค้กกล้วยหอมมันจะมีอาชีสอยู่ด้านในอะค่ะครีมชีสค่ะ
อ๋อ อะไรขายดีสุดในนี้คะ
ชีส
กล้วยหอมครีมชีสโอเคได้ค่ะ
กล้วยหอมครีมชีสใช่ค่ะ ข้าวแกงราคาประหยัด
เริ่มต้นที่สามสิบห้าบาท เดี๋ยวเรามาดูอาหารของเขาว่ารสชาติเป็นยังไงแล้ว เอ่อราคาจะประมาณไหนนะคะ เดี๋ยวตามมาดูกันอีกทีหนึ่งนะคะ ส้มตำคอหมูย่างที่นี่หกสิบบาทนะคะ แล้วก็ปลาตัวละสามสิบห้าข้าวราดกับสองอย่างสี่สิบห้าบาท ส่วนแกงส้มเนี่ยห้าสิบบาทนะคะ แล้วก็น้ำของเราเนี่ยอันนี้ Proudly Present นะคะ ดีมาก ชาเขียวมะนาวน้ำผึ้งรสชาติดีมากเลยค่ะ รสชาติออกเปรี้ยวแล้วก็หอมชาเขียวกำลังดีค่ะ นะคะว่าส้มตำคอหมูย่างที่นี่ดีงามมาก ลูกสาวบอกว่าให้หมูโคตรเยอะ ที่อื่นเนี่ยก็จะแพงกว่านี้แต่ที่นี่แค่หกสิบบาท แล้วชาเขียวเนี่ยหืม หลังจากกินเผ็ดๆแล้วมาดื่มเนี่ย ชื่นใจมาก
ข้าวพ่อหน่อยไหม
คือโรงแรมเนี่ย ยังเปิดไม่ได้เขาก็เลยมาขาย แนะนำเลยนะคะ คนที่อยู่พัทยาเนี่ย มาชิมได้เลย อร่อยแล้วก็ คุณภาพดี เขาไม่ได้ลดมาตรฐานเลย แล้วก็ราคาก็ถือว่าเป็นท้องถนนปกติมากเลยนะคะ
เอาปลาหน่อยไหม
ที่นั่งก็บรรยากาศก็โอเคนะคะ ยิ่งมาเช้าๆเนี่ย น่าจะบรรยากาศดีมากเลย
ไม่เอาแล้วเอาแค่ชิ้นเดียว
ยังไงบ้าง
กรอบนอกนุ่มใน
อร่อยมาก
อร่อยเหมือนปาท่องโก๋เลย
เจ็ดตัวร้อยตัวเท่าไหร่เนี่ย เจ็ดสองสิบสี่
ไม่รู้ไง
ตัวละ สิบ สิบสองบาท สิบสองบาทห้าสิบ ราคาถูกมากเลย แล้วก็แกงส้มเนี่ย
ข้นมา
ข้นมาก เขาบอกอร่อยมาก นะคะ โอ้ อันนี้คือชุดส้มตำเหรอคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
โอ้ ชุดใหญ่เลย อันนี้คือชุดส้มตำชุดละหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทนะคะ ก็มีขนมจีน ข้าวเหนียว ไก่ทอด หมูทอด ส้มตำไทย ส้มตำปูปลาร้านะคะ เซตนี้ก็ถือว่า โอ้ อลังการงานสร้างมากเลยนะคะ นี่นะคะ นี่กำลังจะขับรถไปส่งอาหารอยู่นะคะ ขับรถไปส่งอาหารของ LK นะคะ เขาก็มีบรรยากาศให้เราได้ถ่ายรูป ก็มีมุมดอกไม้สวยๆด้วยนะคะ ก็วันนี้ก็คิดว่าได้พามาทุกคนให้ได้เห็นว่าโอเคว่าทางโรงแรมก็มีการปรับปรับตัวกัน แล้วก็ขายอาหารถูก ตอนนี้พวกเราเนี่ยได้ประโยชน์มากเลย เราก็สามารถจะกินของที่มันมีคุณภาพแถมในราคาที่ดีมาก ก็ขอให้ทุกคนเนี่ยที่ได้ดูคลิปนี้นะคะ มีความสุขกับการได้รับชม แล้วก็เชิญชวนนะคะ มาทานที่ LK President นี้อร่อยมากค่ะ confirm นะคะ